ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต สดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อย่าเฮ็ดข่อยเลย ข่อยเพิ่งสิได้พ้อหน้าลูก ให้ข่อยได้กลับไปอยู่เมืองลูกเถอะจ้า ข่อยขอร้องล่ะ อย่าเฮ็ดข่อยเลย
เสียใจ กูปล่อยให้มึงมีชีวิตเอาผิดพ่อกูบ่ได้ดอก
ดอน จัดการมัน
ระวังครับท่าน แม่ แม่ เป็นหยังบ่
ปลัดน้อย ฝ้าวพาแม่หนีออกไปจากหมองนี้ ผมสังหรณ์ใจแล้วที่ได้ยินซุ่มจานั่นคุยกัน ว่าสิไปหาหม่องซ่อนโตใหม่ที่มันปลอดภัยกว่านี้บ่คิดเลยว่ามันสิมาเร็วกว่าเฮา
ครับท่าน เป็นยังไงพ่อแม่
บักดอน มึงยังบ่ตาย
พ่อ
เรียบร้อยดีป่ะครับท่าน
อาย้ายแม่ของปลัดน้อยไปเซฟเฮาส์ที่มันปลอดภัยละ
แล้วแม่เป็นจังไหนแน่
แม่ก็ยังย่านยังตกใจอยู่ครับ แต่ว่าผมกับท่านผู้ว่าให้ความปลอดภัยเพิ่นไปแล้วล่ะว่าสิบ่มีผู้ใดตามไปทำลายเพิ่นอีก
ตอนนี้พ่อได้ใช้มาตรการความปลอดภัยสูงสุด ผู้ที่จะฮู้ว่าแม่ของปลัดน้อยอยู่ไสมีแต่พ่อกับปลัดน้อยเท่านั้น
ปลัดน้อย เฮาต้องซอยกันจับกำนันดำมาลงโทษให้ได้ ปลัดน้อยจั่งสิอยู่กับแม่จักเทื่อ
ตอนนี้ผมพร้อมเฮ็ดทุกอย่างแล้วครับหัวหน้า เพื่อแก้แค้นให้แม่ผม
ซุ่มนั่นเป็นจังไดแน่ล่ะผู้กอง
ปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้คุณหมอซอยเบิงอยู่ครับ ซุมจาฝากขอโทษมานำครับ ที่เหตุให้ มันตามไปได้
ผมเตือนแล้วว่าให้ระวังตัวหลายๆอย่าประมาท ย้อนว่าซุ่มบักดำนี่มันจับตาเบิ่งเฮาตลอดเวลา
ท่านผู้ว่าครับ ที่ท่านผู้ว่าเห็นเนี่ย มันคือบักดอนอีหลีป่ะครับ
แม่น บักดอนคักๆมันยังบ่ตาย
จังสั่นก็หมายความว่าการที่บักดอนตายเนี่ย มันคือการจัดฉากของพ่อมัน
แม่น แล้วมันก็สิหาผลประโยชน์จากการตายปลอมๆของบักดอนเนี่ยสร้างภาพเอิ้นคะแนนเสียงให้ตัวเองเด้อดี มันซัวขนาดบักอันนี้ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเกมพลิกมาให้เฮาได้เปรียบแล้วล่ะ จากนี้ไปนะ หน้าที่จัดการบักดำเป็นหน้าที่ของอาย
บ่แม่นตำรวจบ่แม่นทหาร ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้เป็น
บ่ต้องบอก
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้
ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต
แอปเดียวนะครับที่รวมเอาละครไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วาไรตี้
ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ค่ะ
กดตรงนี้เลยนะครับ
พระเอกหมอลำต้อยต่ำมองใด
บ่